สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวานหวยออกไปนะครับ ใครโดนกินบ้าง <laughs> แต่ผมไม่ได้ซื้อหวยนะ วันนี้ก็จะพามาดูระบบบ้าๆบวมๆนะครับผมที่ผม ลองเอามา test นะครับ เป็นของ Max Sky ขนาด 3,000 วัตต์ เป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยด์ระบบ 48 โวลต์ ตอนนี้ต่อกับแบต 48 โวลต์ 116 แอมป์ของCatL 811 นะครับผม ตัวนี้ข้อดีคือไม่ติดไฟนะครับผม แต่ว่าอย่าคอนไม่ทุบนะ เดี๋ยวมันพัง <laughs> วันนี้เราจะมา test กันนะครับ test แบบโหดๆหน่อย กับกาน้ำร้อนขนาด 1,500 วัตต์ หลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านตามานะครับ คือการน้ำร้อนตัวนี้แบบร้อนเร็วกินไฟโหด อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าจอกันก่อนดีกว่า อันนี้ผมจะ test นะครับ test ส่ง มีคนสั่งไปแล้วล่ะ เราพาไปดูหน้าจอกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอา ขากล้องออกดีกว่า ไม่งั้นมันจะไม่ถนัด ไอสายไฟข้างหลังไม่ต้องไปดูนะครับ ระบบเก่าที่ผมรื้อไปยังไม่ได้เก็บ ยังไม่มีเวลาเก็บเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเอาขากล้องออกก่อน คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะครับ เอาแบบยาวๆ แบตตอนนี้ก็เป็นแบตใหม่นะครับผมยังไม่ได้แกะอันนี้ออกเลย ดูความสวยซะก่อน ถ้าสวยถ้าคิดว่าสวยก็ให้แม่มาขอนะครับ <laughs> อ่ะวันนี้เราไปดูกัน ตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม ผลิตเมื่อปี 2500 ปี 2022 ก็คือปีนี้นั่นแหละ อ่ะบ้านก็แคบไปหน่อยนะ ยังไม่มีตังค์ซื้อบ้านใหม่ <laughs> บ้านนี้ก็ทำเอง อ่ะดูหน้าจอนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับผมอันนี้จิ้มไปนะครับผม ตอนนี้ผมต่อแผงนะครับ450 วัตต์ทั้งหมด 4 แผงต่อแบบอนุกรม 2 สตริง ให้ดูที่โวลต์นะครับโวลต์ตอนนี้คืออยู่ที่ 70.8 โวลต์ ชาร์จแบตอยู่ที่ 14.8 แอมป์ ไฟมาที่ 845 วัตต์นะครับผมตัวนี้สามารถเซตค่าของแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ ดูนะครับคำว่าแบตเตอรี่ เห็นไหมครับ ลิเธียมไอออนเห็นไหมครับ นี่ ตอนนี้ผมใช้ลิเธียมไอออนอยู่ อันนี้เจลลิเธียม ฟอสเฟตลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้ก็กดเข้าไป เนี่ยครับจะติ๊บแล้วก็ save นะครับผม เห็นไหม โวลต์เราสามารถตั้งได้นะครับ ตอนนี้ผมชาร์จเต็มอยู่ที่ 56 เวลาเราจะตั้งเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะตั้งเป็นตัวเลขแล้วก็กด save นะครับผมก็โอเคโอเคนะครับ เอาแค่นี้ไปก่อนก็ save นะครับผม เนี่ย มันอ่านว่า user save ผมไม่ค่อยเป็นนะ ก็ทำที่มันใช้งานได้ก็แล้วกัน กดออกไปเลยนะครับ โหมดตั้งค่าผมว่าไม่ค่อยเป็นเพราะว่าเพิ่งจะลองเล่น ตัวนี้จะเป็นบอกแบตเตอรี่อยู่ที่50โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโหลด ให้ดูโหลดว่าเราโหลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้เป็นแบบหม้อแปลงไทรอยด์นะ รับโวลต์DC ตั้งแต่ 72 จนถึง 170 โวลต์นะครับ เริ่มทำงานที่ 72 โวลต์นะ สายแผงนะครับ สายแผงมาเข้าที่ตรงนี้นะครับผม สายแผง นะ สายแผงบวกลบก็ไม่ยากนะครับผม ทำเองใช้งานเองได้ สายแบตบวกลบนะครับผม มีไฟเขียวๆเหมือนกระสืออยู่ข้างในนะครับ <laughs> อย่านิ้วล้วงเข้าไปนะ เดี๋ยวมันจะล้วงไส้เอา เดี๋ยวเราเริ่มการปล่อยโหลดกัน กับโหดๆนะครับผม เอานะ เวลาเปิดปุ๊บไอตัวนี้มันจะต้องแดง เปิดสวิตช์นะครับ ปั๊บ ไฟแดงยัง ถ้าไฟแดงนี่ห้ามผ่าไฟแดงนะ โอเคนะครับ ไฟแดงแล้ว พัดลม อินเวอร์เตอร์จะทำงานตามความร้อนนะครับ คือเวลาโหลดหนักๆมันก็จะทำงานนะครับ ไปฟังเสียงกันว่ามันดังไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ฟังเสียง ไม่ต้องหูเท่าไหร่นะครับ โหลดตอนนี้ประมาณ 1,500 วัตต์ไปดูกัน กินไปมันจะบอกวัตต์เห็นไหมครับ บอกวัตต์ 1,431 วัตต์นะครับผม ตัวนี้หม้อแปลงไทรอยด์ 3,000 วัตต์ โวลต์ 74 โวลต์ ผลิตมาได้ 643 วัตต์ แบตเตอรี่ลงไปที่ 48.8 นะครับผม ตัวนี้จะบายพาสแผงในช่วงของกลางวันได้นะครับผม น่าเสียงกันน้ำร้อนดังเฮ่เฮ่เฮ่ละ เวลาจะดูก็เอานิ้วจิ้มนะครับ ล่วงมาที่ 1,000 กินไป 1,404 วัตต์ ซึ่งยังไม่ถึงครึ่งตัวเครื่องนะครับผม ฟังเสียงกันน้ำร้อนกัน พื้นที่มันแคบนะ ก็ถ่ายไม่ใช่มืออาชีพด้วยเห็นไหมฟังเสียง เฮ่เฮ่เฮ่ละ ถ้าโหลดตัวนี้ได้นะครับ บอกเลยว่าโหลดแอร์ได้สบายอยู่แล้ว เพราะว่าหม้อแปลงไทรอยด์ peak ได้ 3 เท่านะครับ peak ได้ถึง 9,000 วัตต์ แล้วตัวนี้มันจะสามารถตั้งต่ำตัดได้นะครับผม วิธีการตั้งต่ำตัดเดี๋ยวเข้าไปดูหน้าจอกัน มันจะงองแงกแงกหน่อย นิ้วจิ้มจ้าเอ๋ เข้าไปตรงนี้นะครับ ถามว่าตั้งตรงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้าไปดูหน่อย อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะครับ เอาออกกดออก back ข้างบนนะครับผม อันนี้ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ ผมก็ไม่รู้นะ นี่กดให้ดูมั่วๆไปก่อน อันนี้แผง แผงก็จะบอกนะครับว่า 78 74.4 โวลต์ ผลิต ชาร์จลงแบตเท่าไร ได้กี่วัตต์นะครับ 800 กว่าวัตต์ตอนนี้ กดออกไป เสียงน้ำร้อนเดือดแล้ว น่าจะตรงนี้ป่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ มั่วไปก่อนนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> ตรงไหนเนี่ย งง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 แบตไหม ใช่ถูกต้องครับตรงนี้แหละ ก็คือนะครับ เนี่ยให้กลับมาทำงานที่ 54 โวลต์เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ในกรณีตั้งต่ำตัดไปแล้ว ส่วนตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้ ก็คือต่ำตัดที่ 48 นะครับผม 48 โวลต์ floating charge นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ เขาเรียกอ่านภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้นะ มันสามารถตั้งค่าได้ก็แล้วกัน ก็ส่วนแบตนะครับ เนี่ยการชาร์จแบบแรงแบบอะไรเงี้ย มันสามารถทำได้ ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มั่วก่อน ตรงนี้ไม่ใช่ นี่นะครับ ชาร์จค่อย ชาร์จแรงขึ้นมาหน่อยนึง แรงแรงมากก็ตัวนี้นะครับ นี่แรงมากนี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดนะครับ กดตึ้งมันก็จะเลือกมันเอง ชาร์จค่อย แรงขึ้นมาหน่อยนึงก็แรงอันดับกลาง แรงสุดนะครับผมมันสามารถปรับค่าได้แต่เพียงว่ามันปรับตัวเลขไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังกินอยู่ที่ 1,404 วัตต์ การน้ำร้อนใกล้เดือดละ สบายนะครับผม run แอร์ 12,000 BTU 2ตัวยังไหวเลยครับผม แอร์ 9,000นี่ไม่ต้องพูดถึงให้ 3 ตัวเลย ยัง run ไหวเลยครับ อันนี้จะ run กลางคืนได้นาน นานมากแค่ไหนก็อยู่ที่แบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen เอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มเอานะครับผม นี่ผมก็เพิ่งจะลองเพราะว่ายังไม่เคยลองนะครับ มันมีตัวขนาด 5,000 วัตต์อะ MPPT 120 แอมป์ตัวนี้ MPPT 60 แอมป์เป็นไฮบริดนะครับผม ตั้งต่ำตัดได้สลับใช้การไฟฟ้าได้ในกรณีที่แบตใกล้หมดจะสลับไปใช้การไฟฟ้าพอเช้ามาแรงดันแบตได้ที่ ก็จะกลับมาใช้โซลาร์เซลล์นะครับ การน้ำร้อนน่าจะเดือดแล้วแหละ นี่ควันออกแล้วติ้วติ้วติ้วละเด้งมาแล้วนะครับ น้ำร้อนเดือดเรียบร้อยนะครับผม ถ้า test ตัวนี้ผ่านแอร์ไม่ต้องพูดถึงครับมันผ่านแน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้จะไม่มีสายแถมมาให้นะครับผม อันนี้ผมทำสายไว้เบอร์ 35 เป็น สายซิลิโคนพัดลมหยุดการทำงานไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโหลด ตัวนี้ก็จะดีนะครับพัดลมทำงานตามความร้อน ไปดู เห็นไหมครับ 0 วัตต์ไปละเพราะว่าการน้ำร้อนเด้งไปแล้วนะครับผม ผลิตมาได้700กว่าวัตต์705 790กว่าวัตต์แดดขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ส่งนะครับจัดส่งเดี๋ยว test ให้ก่อน ว่าได้ของจากผมไป ชัวร์นะครับผม test ให้ผ่าน run แอร์ได้สบายหม้อแปลงไทรอยด์น้ำหนักอยู่ที่น่าจะประมาณสัก25กิโลนะครับหนักเอาเรื่องอยู่ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิด คือถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราปิดเครื่องก็ตัวนี้เลยครับปิดเครื่อง แล้วก็มี คัทเอาท์ AC AC input นะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ มาถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อน โซลาร์เซลล์บ้าๆบวมๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆกับผมก็ที่เบอร์โทร 0956267259 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non 2659 non 2659 วันนี้ย.ยักษ์ใหญ่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ